รอบรั้วปีศาจแดงเดินหน้ากันต่อกับ เจ็ด วันสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเดือนใหม่ เท่ากับว่าเผลอไผลแป๊บเดียวเรากำลังจะผ่านเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ กันแล้วนะครับ และสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวที่จัดอยู่ในหมวดข่าวดีหรือข่าวร้ายกันแน่สำหรับเรื่องราวของอองโตนี่มาซิยาลที่ล่าสุดสดๆร้อนๆจากรายงานของสื่อต่างประเทศระบุตรงกันว่าอดีตกองหน้าผู้เคยครองฉายานิวอองรีประสบปัญหาการบาดเจ็บอีกครั้งที่บริเวณขาหนีบและข่าวนี้ทำให้คาดว่าต้องพักร่างกายอย่างน้อย สิบ สัปดาห์หรือราว สอง เดือนครึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับสัญญาฉบับปัจจุบันของมาซิยาลกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังจะสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนกลางปีนี้แล้วและการบาดเจ็บนี้ทำให้เป็นที่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าปีศาจแดงจะไม่สามารถขายมาซิยาลออกจากทีมได้ในตลาดนักเตะหน้าหนาว สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะปิดตัวลงในอีกหนึ่งสัปดาห์นับจากนี้ไปสำหรับอองโตนี่มาซิยาลนับเฉพาะฤดูกาลปัจจุบันลงเล่นไปเพียงแค่ ห้า เกมเท่านั้นนะครับและอีก แปด เกมคือการลงเล่นในฐานะตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมามีผลงานคือ หนึ่ง ประตูถ้วนตัวของมาซิยาลพลาดลงเล่นเกม เจ็ด นัดหลังสุดที่สโมสรลงแข่งโดยมีการระบุว่าเจ้าตัวนั้นป่วยและบาดเจ็บตามลำดับนะครับเกมที่ลงเล่นครั้งล่าสุดคือ เก้า ธันวาคมซึ่งวันนั้นทีมก็แพ้ให้กับบอร์นมัธคาบ้านส่วนสถิติรวมทั้งหมดนับตั้งแต่ย้ายมารวมทัพปีศาจแดงเมื่อปี สองพันสิบห้า เจ้าตัวยิงไปทั้งหมด เก้าสิบ ประตูจาก สามร้อยสิบเจ็ด เกมทว่านับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ เป็นต้นมานั้นเจ้าตัวไม่เคยยิงประตูให้ทีมได้เกิน สิบ ลูกต่อซีซั่นเลยซึ่งจุดที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือสัญญาฉบับปัจจุบันที่กำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายนนี้ก็ถูกมอบให้เขาในปี สองพันสิบเก้า ที่เป็นปฐมบทแห่งความพังมาจนถึงวันนี้และสะท้อนให้เห็นถึงความย่ำแย่ของการทำงานในภาคส่วนฝ่ายบริหารที่มีส่วนในการตัดสินใจมอบสัญญาดังกล่าวให้ส่งผลทำให้กลายเป็นปัญหาเรื้อรังทางด้านสควอตของทีมมาตลอดหลายปีหลังจากนั้นและอย่างที่บอกครับว่าการเจ็บล่าสุด สิบ สัปดาห์เท่ากับว่าปิดประตูแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ปีศาจแดงจะได้เงินค่าตัวขายออกจากนักเตะชื่ออองโตนี่มาซิยาลเพราะคงไม่มีสโมสรไหนแน่นอนจะทำการซื้อผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่และที่สำคัญเป็นผู้เล่นที่ว่ากันตามข้อเท็จจริงสามารถเปิดการเจรจาแบบย้ายทีมฟรีๆได้โดยที่ไม่ต้องสนใจต้นสังกัดปัจจุบันเลยด้วยซ้ำโดยในเวลาต่อมาหลังจากที่หลายสื่อลงข่าวเรื่องอาการบาดเจ็บของมาซิยาลสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็ได้ออกแถลงการณ์ชี้แจงเกี่ยวกับอัปเดตอาการของกองหน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้และเป็นการยืนยันข่าวว่ามาซิยาลเข้ารับการผ่าตัดขาหนีบจริงๆและคอนเฟิร์มช่วงเวลาว่าจะอยู่ระหว่างอย่างต่ำสิบสัปดาห์เป็นต้นไปพร้อมทั้งลงท้ายว่าหวังให้มาซิยาลฟื้นตัวได้โดยไวถือเป็นแถลงการณ์ที่สั้นมากนะครับเพียงแค่สองพารากราฟหรือคือสี่บรรทัดเท่านั้นโดยในทางการวิเคราะห์นั้นเชื่อว่าแม้ในสัญญาฉบับปัจจุบันของมาซิยาลจะมีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปีอยู่ที่สโมสรจะตัดสินใจเปิดใช้เงื่อนไขนี้หรือไม่แต่ค่อนข้างแน่ว่าปีศาจแดงจะไม่ทำการใช้ออปชั่นดังกล่าวหรือแม้กระทั่งมอบสัญญาใหม่ให้กับนักเตะวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้เนื่องจากเรทค่าเหนื่อยที่สูงเกินความเหมาะสมไม่สะท้อนถึงเนื้องานที่มอบให้ทีมอีกทั้งประจวบเหมาะกับการที่ทีมกำลังเปลี่ยนแปลงผู้บริหารใหม่เข้ามานั่นหมายความว่านี่คือโอกาสดีที่สโมสรจะได้เวลาเคลียร์สิ่งตกค้างหรือไขมันส่วนเกินออกไป แล้วเริ่มดำเนินการสิ่งต่างๆให้กลับมาอยู่ในรูปแบบที่ถูกต้องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันสิ่งที่ตามมาจากข่าวอาการบาดเจ็บของมาซิยาลคือกระแสข่าวเรื่องที่ปีศาจแดงจะกระโดดลงมาในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตลาดหน้าหนาว สองพันยี่สิบสี่ นี้โดยมุ่งเป้าหมายไปที่กองหน้าอีกคนที่จะเอาเข้ามาเพื่อแบ่งเบาภาระงานของลาสมุนฮอยลุนซึ่งหลักๆแล้วเชื่อว่าน่าจะเป็นดีลในประเภทเดียวกันกับที่เคยทำเมื่อตลาดหน้าหนาวมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม นั่นก็คือดีลยืมตัวชั่วคราวซึ่งตลาดรอบนั้นเป็นวาเวกฮอตที่ได้ขมุดช่องว่างของกองหน้าที่ขาดหายไปหลังการจากไปของคริสเตียโนโรนัลโดส่วนตลาดรอบนี้ชื่อที่หลายฝ่ายกะเก็งกันไว้ก็คือเอริกมักซิมจูโปโมติงกองหน้าทีมชาติเคเมรูนวัย สามสิบสี่ ปีแต่เคสนี้มีจุดย้อนแย้งที่น่าสนใจให้คิดตามก็คือการที่ตัวนักเตะอยู่ในสัญญาช่วงสุดท้ายกับต้นสังกัดปัจจุบันทำให้มันไม่มีประโยชน์อะไรต่อทางเสือใต้เลยที่จะยอมปล่อยชูโปโมติงออกมาให้กับทางปีศาจแดงในรูปแบบเช่ายืมตัวเพราะนั่นเท่ากับพวกเขาจะเสียขุมกำลังไปเปล่าๆหนึ่งคนโดยที่นักเตะก็จะหมดสัญญาไปเองในเดือนมิถุนายนนี้แบบที่เสือใต้ไม่ได้อะไรเลยทว่าในอีกทางของการวิเคราะห์ก็ระบุว่าโอกาสเป็นไปได้มันก็พอมีอยู่บ้างในแง่ที่ว่าถ้าสุดท้ายเวลาทำการของตลาดรอบนี้งวดใกล้หมดลงแล้วทางเสือใต้ไม่ได้ปล่อยชูโปโมติงไปให้กับใครพวกเขาก็จะมีอีกหนึ่งทางเลือกในแง่ที่ต้องการเงินนิดๆหน่อยๆดีกว่าจะเสียเพื่อนออกไปฟรีๆในช่วงหน้าร้อนนั่นก็คือการปล่อยตัวมาให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรูปแบบยืมตัวชั่วคราวนั่นแหละครับเพียงแต่ต้องไปเจรจาเรียกค่าเช่าสักก้อนหนึ่งมาจากทางปีศาจแดงนั่นเองขณะที่กองหน้าอีกคนที่อยู่ในหน้าข่าวว่าปีศาจแดงสนใจจะดึงเข้ามาทดแทนการหายไปของมาซิยาลนั่นก็คืออดีตเด็กเก่าของเอริกเทนฮากอย่างแบรนบ๊อบบี้ซึ่งเคนี้เดอะมิลเลอร์ระบุว่าเป็นตัวเลือกที่เอริกเทนฮากต้องการเพราะอย่างที่บอกว่าไบรอันบ๊อบบี้นั้นเคยเล่นภายใต้การโค้ชของเทนฮากมาแล้วและปัจจุบันเจ้าตัวก็ถือว่ามีผลงานที่ดีจากการยิง สิบสี่ ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ใน ยี่สิบสี่ เกมที่ลงสนามให้กับอาแจกแต่ประเด็นตรงจุดนี้ก็ยังมีการวิเคราะห์อีกชั้นหนึ่งว่าอาจมีนัยยะที่เป็นสัญญาณบางอย่างที่น่าสนใจเกิดขึ้นในกรณีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การบริหารของทีมงานชุดใหม่ไม่อนุมัติให้เอริกเทนฮากเล่นดีลที่ตัวเองถนัดคือดีลคนคุ้นเคยมาจากอดีตสโมสรเก่าว่าอาจหมายถึงการที่กลุ่มทุนอินีออสมีแผนบางอย่างที่วางไว้ล่วงหน้าแล้วรออยู่โดยเฉพาะเรื่องการลงตลาดที่มีการอ้างอิงรายงานออกมาจากสื่อใหญ่อย่างเดเลติกเนื้อหาระบุว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พรีเมียร์ลีกลงนามรับรองการเข้ามาถือหุ้นของอินีออสอย่างเป็นทางการซึ่งในเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นทุกกระบวนความภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ทางกลุ่มทุนอินีออสก็อาจจะต้องมีการออกแถลงการเกี่ยวกับรายละเอียดทิศทางอนาคตสโมสรเป็นครั้งแรกหลังเข้ามาถือหุ้นและกุมหางเสือทีมซึ่งหนึ่งในเรื่องที่แฟนบอลบางส่วนคาดหวังอยากเห็นความชัดเจนจากพวกเขาก็คืออนาคตของเอริกเทนฮากว่าจะยังปลอดภัยไร้การคุกคามเรื่องตำแหน่งงานจนถึงซีซั่นหน้าหรือไม่เพราะในขั้นต้นเวลานี้อย่างน้อยๆเอริกเทนฮากน่าจะได้คุมทัพจนถึงจบฤดูกาลเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาเปลี่ยนแม่ทัพกลางศึกทว่าอนาคตหลังจากนั้นต่างหากที่เป็นเครื่องหมายคำถามว่ายังไงต่อและมันก็เลยมีการผูกโยงมาที่ข้อวิเคราะห์ในส่วนของการลงตลาดในเวลานี้นี่แหละครับว่าบางทีอาจจับสัญญาณบางอย่างได้ว่าอินออสคิดอะไรอยู่จากดีลประเภทไบอันบอบบี้ที่เป็นตัวเลือกซึ่งเอริกเทนฮากดูจะชอบมากกว่าด้านความเป็นไปเรื่องเกี่ยวกับฝ่ายบริหารก็ยังมีข้อมูลน่ารู้ถูกทยอยปล่อยออกมาบนหน้าสื่อเป็นระยะระยะอาทิเช่นรายงานของอดัมคัปตันที่เผยว่าทางอินออสมีความมั่นใจว่ารายได้เชิงพาณิชย์หลังจากนี้จะขยายตัวเพิ่มขึ้นได้ก็ต้องมาจากผลงานในสนามเป็นตัวนำซึ่งนั่นคือเหตุผลสำคัญมากๆที่พวกเขาเลือกโอมาเบลดาเข้ามาทำงานในตำแหน่ง ซี อี โอ เพราะชื่อเสียงความสามารถของโอมาร์ เบลาดานั้นชัดเจนว่าเป็นบุคลากรที่มีส่วนผสมระหว่างงานด้านฟุตบอลและพาณิชย์เช่นเดียวกับอีกบางข้อมูลของอดัมคัปตันเผยว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่แม้เซอร์จิมแรดคลิฟจะถือหุ้นแค่เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทางตระกูลเกลเซอร์จะมอบหมาย scope งานที่มากกว่าแค่เรื่องฟุตบอลให้กับทางเซอร์จิมแรดคลิฟและทีมงานของพวกเขารับผิดชอบเนื่องจากถ้าเปรียบว่าโดยปกติการดำรงอยู่ของตระกูลเกลเซอร์พวกเขาก็ไม่ได้ทำอะไรหรือไม่ได้มีความสามารถจริงๆกับงานในกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วพิสูจน์จากผลงานนับตั้งแต่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเมื่อกลางทศวรรษ สองพัน ที่พวกเขาแทบไม่ได้ลงมือพัฒนาอะไรให้ดีขึ้นเลยพอมาถึงจุดที่ทีมเป็นอยู่ในปัจจุบันที่ใช้คำว่าเละเทะได้เต็มปากการที่ตระกูลเกเซอร์ยังถือหุ้นหลักในมือไว้ต่อนั่นก็แปลว่าพวกเขาก็ย่อมต้องการเห็นสโมสรมีอะไรที่มันดีขึ้นเพื่อที่อย่างน้อยในแง่ของการมองสโมสรเป็นสินทรัพย์สินทรัพย์ตัวนี้จะได้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นไม่ใช่สารวันลดลงเพราะอย่าลืมนะครับว่าทิศทางความเป็นไปของสโมสรหลังจากนี้ถ้ามันแย่ลงไปกว่านี้อีกมันก็จะส่งผลกระทบต่อตระกูลเกลเซอร์เองด้วยที่เหมือนถือสินทรัพย์ที่คุณค่าลดลงนั่นคือที่มาที่อดัมคัปตันเชื่อว่ามันมีแนวโน้มที่ตระกูลเกเซอร์จะขยาย scope งานที่กว้างกว่าแค่เรื่องภาคส่วนฟุตบอลให้กับทางเซอร์จิมแรดคลิฟและทีมงานของเขารับผิดชอบเพื่อที่ความสำเร็จด้านฟุตบอลจะเป็นสารตั้งต้นนำไปสู่ตัวเลขในด้านอื่นๆที่เป็นบวกมากขึ้นตามไปด้วยซึ่งข้อมูลในส่วนนี้อดัมคัปตันอ้างอิงข้อมูลว่ามาจากแหล่งข่าวระดับสตาฟวงในสโมสรบางคนที่ให้ข้อมูลมาว่าทางอินีออสนั้นได้แจ้งกับทีมงานภายในองค์กรเองแล้วว่าพวกเขาจะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องสำคัญต่างๆมากกว่าแค่เรื่องฟุตบอลโดยเฉพาะจุดที่สำคัญมากก็คือการประสานงานกับท่านตระกูลเกลเซอร์เพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องภาคธุรกิจที่มีความคาบเกี่ยวโยงและอาจจะกระทบกับเรื่องในภาคส่วนฟุตบอลซึ่งทั้งสองกลุ่มผู้มีอำนาจในสโมสรอย่างตระกูลเกลเซอร์และอินีออสจะตัดสินใจร่วมกันนอกจากนี้ผู้เข้าร่วมประชุมครั้งสำคัญล่าสุดบางส่วนยังได้ให้ข้อมูลได้ว่าทางอินีออสให้คำมั่นสัญญาที่หนักแน่นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรโดยแพทริก สจวตรักษาการตำแหน่ง ซี อี โอ คนปัจจุบันย้ำว่าภายใต้อินีออสเป้าหมายอันดับแรกสุดก็คือการปลูกฝังวัฒนธรรมเป็นตัวนำองค์กรเพราะแนวคิดของอินีออสนั้นชัดเจนมาตลอดว่าสโมสรฟุตบอลจะต่อยอดไปสู่สิ่งอื่นๆที่เหมาะสมได้ก็ต้องเริ่มจากการถือธงเรื่องฟุตบอลมาก่อนเป็นอันดับแรกสุดสำหรับแพทริก สจวตนั้นยังได้ระบุเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อครหาเรื่องที่หลายคนสงสัยกันว่าโอมาเบลาด้านั้นมีมลทินแปดเปื้อนติดมาจากกรณีข้อกล่าวหาหนึ่งร้อยสิบห้าข้อที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังโดนตรวจสอบจากทางพรีเมียร์ลีกอยู่หรือไม่นั้นรักษาการ ซี อี โอ ย้ำชัดว่ากระบวนการสรรหาบุคลากรของสโมสรมั่นใจในคุณภาพและความบริสุทธิ์ของผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ ซี อี โอ ในอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัยย้อนกลับที่เรื่องตลาดนักเตะในประเด็นกองหน้าที่จะหามาแทนมาซิยาลนอกจากชูโปโมติงและไบอันบอบบี้แล้วก็ยังมีชื่อของคาริมเบนเซม่าโผล่เข้ามาในกระแสข่าวอย่างจริงจังมากขึ้นด้วยโดยต้องเท้าความว่าก่อนหน้านี้ที่น้ำหนักของข่าวเรื่องเบนเซม่าดูจะไม่น่าเป็นไปได้เพราะค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างจะแรงแต่ปัจจุบันมีรายงานยืนยันชัดเจนว่าตัวของเบนเซม่าเป็นฝ่ายแถลงเองว่าเขาต้องการย้ายออกจากซาอุดิอาระเบียโดยให้เหตุผลไปที่เรื่องซึ่งเขาบอกว่าเขารับแรงคาดหวังที่มากเกินไปจากที่นั่นไม่ได้และต้องการย้ายกลับมาเล่นในยุโรปทำให้โอกาสในการย้ายทีมมันเปิดกว้างต่อทุกฝ่ายในเวลาต่อมามาก้าก็รายงานว่ามีสามสโมสรที่กำลังส่งทีมตัวแทนไปเจรจากับคาริมเบนเซม่าแล้วซึ่งสามสโมสรดังกล่าวก็คืออาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอดีตทีมเก่าของเบนเซม่าอย่างโอลิมปิกลียงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางฝั่งของซาอุดิอาระเบียเองก็ยังไม่ได้ละความพยายามที่จะกล่อมให้เบนเซม่าอยู่ต่อนะครับเพราะทางฝั่งนั้นเองก็วางตัวเบนเซม่าไว้เป็นเรือธงที่โดดเด่นในแง่การสร้างจุดสนใจ ให้กับลีกของพวกเขา ซึ่งหมายความว่าถ้าเสียตัวออกไปก็จะกระทบกับภาพลักษณ์วงการฟุตบอลซาอุไปด้วย แน่นอนว่าเคสนี้ยังไงก็ต้องตามดูกันต่อ แต่ไม่ช้าก็เร็ว ต้องได้บทสรุปภายใน เจ็ด วันนี้ที่เป็นเส้นตายตลาดเดือนมกราคมนี่แหละครับ